ครับ กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพนะครับห่างหายกันไปนานนะครับเพราะติดภารกิจครับพอดีต้องดูแลธุรกิจที่หน่อยนะฮะ ประจวบกับ มีหน้าที่หลายๆอย่างฮะต้องรับผิดชอบฮะก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสมีเวลา ได้มาทำคลิปวิดีโอเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ฮะ แทนนะฮะ นี้ก็จะเป็นองค์ พระสมเด็จนะครับเป็นองค์ที่ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ เป็นอักษรจีน นี่นะฮะ จะกลับได้ไหมนะฮะ อ่านว่าชิงนะครับคำนี้ แปลว่า โชคลาภโชคดีนะฮะพอดี คนจีนจากเยาวราชเขาสร้างไว้ครับตอนสมเด็จโต ท่านยังมีชีวิตนะฮะอันนี้ทันนะฮะประวัติ พอดีไปศึกษาและ ดูมาแล้วนะฮะ ถามว่าเป็นเรื่องแต่งไหมนิยายไหมหรอ เพื่อให้พระมีสตอรี่อะไรเงี้ย <laughs> นี่ไม่อันนี้ ให้ดูเนื้อเอาแล้วกันครับ ดูเนื้อนะฮะ เก่าไหมฮะ มันจะเหมือนงาเลยนะครับองค์จริงๆถ้า ในโทรศัพท์อาจจะแบบ ไม่เห็นนะฮะ คือองค์จริงๆนี่เหมือนงามากเลยฮะ ขาวครับเป็นปูน เขาเรียกว่า ปูนกังไสปูนที่ทำแจกันนะฮะ องค์นี้นี่เป็นเนื้อขาวๆอาจจะผสม ปูนที่สระบุรีนะครับปูน แคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ ถ้าผสมเยอะนี่พระสมเด็จองค์นั้นจะแข็งเหมือนหินเลยฮะขว้างนี่ยังไม่แตกเลยฮะ <laughs> ผมเขาเรียกว่าเนื้ออย่างนั้นเขาเรียกว่า เนื้อหินศิลาที่คุณนะฮะศัพท์ที่เขาเรียกคนสมัยโบราณนะฮะ คนโบราณที่เขาตั้งชื่อพระนะฮะ <laughs> เนื้อหินศิลาที่คุณแต่นี่ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเนื้อไม่ได้แข็งขนาดเนื้อมันออกไปทาง ปูนแจกันจีนนะฮะเป็นปูนที่มีค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ เนื้อมันเลยออกมาสวย สวยงามแบบที่เห็นนะฮะ เขาเรียกว่าหลังอักษรจีนฮะ ตามประวัตินี่2406ฮะ คนจีนจากโพ้นทะเลเข้ามาค้าขายฮะ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับคนจีนที่เข้ามาค้าขายเนี่ยที่วัดพนัญเชิงไงฮะ นั่นนะคนจีนสร้างนะพุทธรูปมันน่าจะออกไปทางจีนฮะ คนจีน มาร่วมสร้าง แต่จริงๆก็เป็นคนไทยนี่แหละฮะเป็น ชื่อพระนางทับซวงนะฮะที่สร้างวัดพนัญเชิงนะฮะ แล้วก็มีการต่อยอดกันมาเรื่อยๆฮะศิลปะก็ออกไปทางจีนนะฮะ ก็วัดนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ตรงนี้นี่ต้อง <laughs> ไม่อยากใช้มือเปล่าสัมผัสเพราะว่าเหงื่อออกมานี่อาจจะทำให้เนื้อสึกได้ฮะ ถ้าเหงื่อคนเรามันเค็มนะเป็นเบสนะฮะบางคนก็เป็นกรด <laughs> แล้วแต่ฮะ กินเค็มไม่กินเค็ม กินเปรี้ยวกินจืดนะฮะ สำหรับองค์นี้นี่ เนี่ยตัวข้างหลังอักษรจีนข้างหลังฮะ อันว่าชิงนะครับโชคลาภโชคดีฮะคนจากเยาวราชสร้างฮะเป็นรู้สึกจะเป็น คนที่มีฐานะหน่อยฮะเป็นถึงระดับเจ้าสัวเลยฮะ ก็ไปศึกษาหาข้อมูลกันได้นะฮะคือเนื้อมันไม่โกหกนะฮะ เนื้อของอายุของพระครับ ไม่ได้โกหกอยู่แล้วนะฮะ ชึบมันอาจจะกลับด้านหน่อยนะฮะ <laughs> ศิลปะพระนะฮะมาดูศิลปะพระซุ้มหนา หน้าเศียรใหญ่ลำบึกนี่ จะเป็น ของ หลวงสิทธิการนะฮะ บางคนก็คือ คนที่สะสมพระสมเด็จเนี่ยคือเขาก็จะ แล้วแต่คนนะฮะ คือเราอย่าไป ยึดติดกับ ประวัติหรือว่าอะไรพยายามดูเนื้อเป็นหลักครับแล้วก็มาแยกแยะพิมพ์ทีหลังฮะ คือมันมีการสร้างหลายคนนะ คือพระสมเด็จต่อให้พิมพ์ถูกแต่เนื้อไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะฮะคือเราต้องดูเนื้อเป็นหลักนะฮะดูความเก่านะฮะ ถ้าเก่าอย่างเงี้ยครับผ่านโอเคฮะ เนื้อนี่ขึ้นโอ้แวววาวมากฮะ สวยงามมากฮะ คือคนจีนเขาก็เข้ามาค้าขายกันนานนะฮะในไทย ก็ คนจีนยุคนั้นก็ นับถือสมเด็จโตเหมือนกันฮะคือคนจีนเขาก็นับถือพุทธอยู่แล้วฮะแต่เป็นพุทธทางฝ่ายมหายานฮะเขาก็จะให้ความสำคัญกับพระโพธิสัตว์มากกว่าเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่ดูจากวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วหรือว่าเรื่อง ก็เรียกได้ว่าหนังจากวงของจีนนะโอ้โหอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่เพียบอะคนจีนฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวันอะไรเนี่ยเขาเชื่อเรื่อง ผีสางเทพเทวดามากกว่าคนไทยอีกนะฮะ มีกรรมวิธีบูชาแตกต่างกันไปนะแต่ละท้องที่แต่เขาจะให้ความสำคัญกับพวกเทพพระโพธิสัตว์อะไรมากนะฮะกับบรรพบุรุษอย่างเงี้ย ครับ ทีนี้เขาก็จะให้ความสำคัญนะฮะ แต่พุทธเราก็จะให้ความสำคัญกับ พระสงฆ์มากกว่าก็คือสายพระเถระ นะฮะก็คือสายเถรวาทเนี่ยฮะก็คือยึดตามประเพณีของตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะฮะ คือห่มครองผ้าได้ไม่เกิน3ผืนผ้าจีวรเนี่ยก็ครองกันมาเงี้ย ไม่มีการปรับเปลี่ยนฮะ แต่ว่าทางมหายานก็มีการปรับเปลี่ยนฮะเช่นนุ่งห่มผ้าหนาๆอย่างทิเบตเนี่ยเขาจะมีหมวกด้วยนะฮะพระใส่หมวกใส่รองเท้าก็ต้องไปอย่างนั้นนะตามท้องถิ่นนะฮะเพราะว่าที่นั่นมันหนาวมากนะฮะ คือฉี่ออกมานี่ขออภัยนะ <laughs> ฉี่ออกมานี่ แข็ง แข็งเป็นแท่งเลยฮะ เอามือหักได้เลยฮะ ก็ ช่วงนี้นะฮะ โควิด <laughs> ก็เป็นช่วงที่ สับสนอลหม่านกันวุ่นวายนะฮะได้เงิน 5,000 ก็หรือยังฮะ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ฮะก็ลองสมัครไปฮะก็ได้รับผลกระทบอยู่นะฮะ ร้านถึงก็ต้องปิดตัวลงไปเลยฮะแต่ก็ดีครับมีเวลาว่างได้พักผ่อน ทำงานจนเพลียเหมือนกันครับหาเงิน คิดวิเคราะห์แยกแยะทำการตลาดอะไรวุ่นวายไปหมดเลย <laughs> ได้หยุดคิดได้หยุดพักสักนิดนึงก็โอเคฮะ แต่ก็อยู่ได้ฮะเพราะว่า เราก็ ไม่ย่อท้อฮะ ก็มันมีได้มีขึ้นก็มีลงนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับเราจัดการยังไงฮะ โอ้ ก็ ขอให้ทุกคนอย่าไปเครียดนะครับคืออะไรทุกอย่างมันก็ผ่านมาผ่านไปแต่ว่าประคองตัวให้ได้นะฮะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับจังหวะเนี้ย บางทีไปเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะฮะช่วงนี้ <laughs> เราจะช่วยเหลือใครก็ต้องดูดีๆครับคนคนนั้นนิสัยดีหรือเปล่า เขารู้คุณค่าของน้ำใจที่เราให้ไปหรือเปล่าบางทีให้ไปแล้วเขาไม่รู้คุณค่านี่ก็ซวยนะฮะ เขาไม่เห็นคุณค่าครับ ดีวันดีคืนดีอนาคตก็มาเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งเป็นอะไรโอ้วุ่นวายไปหมดฮะ เลือกคบคนหน่อยนะฮะคน ชีวิตเราจะได้ เจริญขึ้นฮะ ชิงครับอักษรชิง โชคลาง โชคลาภครับโชคดี ก็ความหมายดีนะฮะ เนื้อสวยมากฮะ เดี๋ยวลอง ซูมเข้ามาฮะ เห็นกันไหมครับทุกคน ก็ช่วงนี้ฮะก็ วุ่นวายนิดนึงนะฮะทั้งการเมือง ทั้งโลกนะฮะแต่ที่ไทยนี่ รู้สึกว่าจะมีการประท้วงเกี่ยวกับพวกการสร้างมัสยิดในภาคอีสานนะฮะเพราะว่าเห็นจะไปรื้อวัดต้อง 2,600 วัดนะฮะ อ้างว่าบุกรุกป่าทั้งที่พื้นที่งั้นอยู่กันมานานแล้วฮะ อยู่กันมา100 ปีก็มีฮะ ก็เลยงงนะฮะก็ ไม่รู้ว่ารัฐบาลอะไรคิดอะไรอยู่นะฮะ จะไปสร้างมัสยิด ผมก็ไม่ได้ว่านะครับก็มันเสรีนะประเทศไทยเสรีแต่ว่าการบุกรุกอย่างนี้คือมันจ่อเจตนาพฤตินัยพฤติกรรมแปลกๆนะฮะ ก็ อยากให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะฮะ ดูแลพุทธศาสนาครับให้ ยั่งยืนถาวรต่อไปนะฮะอย่าให้ใครมา ดูแลอย่ามาทำลายลุกล้ำได้นะฮะเพราะว่าไทยเราก็เป็น เมืองพุทธนะครับ คู่บ้านคู่เมืองฮะ เอกราชเรา พระเจ้าแผ่นดินเรารักษามานานครับบรรพบุรุษเรา อย่างสมัยสมเด็จพระนารายณ์ไงฮะก็เป็นชาวคริสต์นะฮะสมัยนั้นเขาเรียกคริสต์ว่าเป็นคริสตังนะฮะ เขาก็ พยายามจะบังคับให้พระนารายณ์เปลี่ยนเข้ารีตเป็นนับถือคริสต์นะฮะ แต่พระนารายณ์เขาก็ไม่ชอบอะ <laughs> ก็เป็นการเมืองนะช่วงนั้นมาสมัยนี้ก็มีมาอีกแล้วฮะ เห็นคนอยู่ในสภานี่โอ้โห มีแต่ของเขาอะฮะ เป็นกรมศาสนาแต่ไม่อยู่ในกรมศาสนา อยู่ในกรมกระทรวงมหาดไทยปกครองทางภาครัฐอย่างนั้นนะฮะ ก้าวก่าย มันเลยทำให้วุ่นวายฮะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะฮะ เพราะว่าการทำงานของรัฐบาลมันคลุมเครือฮะไม่ชัดเจนอะไรทุกอย่างตรวจสอบไม่ได้ฮะ เขาทำอะไรเราก็ไม่รู้ฮะ ก็ไม่อยากตำหนิรัฐบาลนะแต่ภาพมันฟ้องฮะ ฟ้องมากเลยไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้จะพูดสวยหรูยังไงนะแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่มันคนละทิศคนละทางฮะ มันก็ลำบากกันทั่วโลกฮะต้องเข้าใจก็เข้าใจฮะแต่ว่า คือเราคนไทยฮะ เราก็ ควรการแก้หาปัญหาครับมันต้องฟังเหตุฟังผล ด้วยฮะมันไม่ใช่แบบจะเอา แบบ มันแบบส่วนตัวอย่างเดียวมาแก้ไข ก็ไม่อยากพูดเรื่องการเมืองมากเดี๋ยวมันจะเครียด <laughs> ไม่พูดดีกว่าครับ เอาเป็นว่าก็ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะว่า มันแปลกๆฮะจะรื้อวัดพุทธแต่จะสร้างมัสยิด งงเลยฮะพอดี คุยกับ เพื่อนๆนะฮะที่อยู่แต่ละภาคครับภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางนี่ก็ผุดขึ้นเยอะครับ คือ มันพฤติกรรมมันแปลกๆฮะจะรื้อทำลายวัดพุทธแต่ว่าจะไปสร้างมัสยิดคือคริสต์เขาก็อยู่แบบสงบสงบนะแต่ว่ามา ของอิสลามนี่มางงฮะมารอบนี้ คือไม่อยากกล่าวจากจ้วงหรือแบ่งแยกนะฮะแต่ว่า คือภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะฮะผมก็อยากให้ดูข้อมูลกันด้วยว่ามันช่วยกันนะฮะเป็นยังไงกันแน่ผมก็ เห็นแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆนะฮะ คุยเรื่องพระต่อดีกว่าครับคือ การเมืองเป็นยังไงก็รอฟื้นตัวนะครับ ต้องทำใจนะครับเศรษฐกิจอย่างนี้ผมบอกเลย4 ปี <laughs> 2 ถึง 4 ปีฮะอย่างต่ำกว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมฮะถ้า ยายังไม่ได้ฮะยังไม่ได้ผลชะงักนะฮะ อันตรายเหมือนกันฮะ ก็อย่าทิ้งการเกษตรนะก็ บ้านก็ปลูกพืชปลูกอะไรไว้กินเองใช้เองครับใบกระพงกะเพราเนี่ยไว้ปลูกไว้เองก็ดีฮะ ให้ดูหลายๆมุมนะฮะ ความเก่านะฮะ สวยงามครับ พุทธศิลป์ มีอันนี้เขาเรียกขอบกระจกนะฮะเนี่ย <laughs> เป็นการเอาออกมาจากบล็อกแล้วเขาก็ ตัดส่วนตรงนี้ออกฮะ เขาไม่แต่ปกติเขาต้องตัดตรงนี้ออกด้วยฮะ อันนี้เขาไม่ตัดทำเป็นแบบ มีแบบรัศมีเป็นแบบ perspective นะเป็นเห็นมุมลึกมุมต่ำนะ ลึกต่ำนูน นูนต่ำลึกฮะเป็นมิติ ดูจากด้านนี้ฮะ องค์นี้นี่ สวยงามฮะ อักษรจีนเนี่ย ก็หายากนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นผ่านๆนี้ก็ จะเป็นเนื้อใหม่ๆฮะ <laughs> เนื้อตึงๆเนื้อแบบไม่มีชีวิตนะฮะ คือดูพระสมเด็จเนี่ยต้องดูว่ามีชีวิตหรือเปล่า บางทีมันแห้งๆตึงๆความฉ่ำเหี่ยวฉ่ำนวลหนึบนุ่มมันไม่มีฮะ มันไม่มีชีวิตฮะ มันเหมือนตายซากฮะ <laughs> ก็ไม่ควรหยิบจับมาเป็น ของเรานะฮะ <laughs> ต้องควรดูอะไรที่มันชัดเจนนะฮะเราจะได้แบบ จะได้ภูมิใจด้วยฮะ มีของดี คือตั้งแต่ผมได้พระสมเด็จมานะก็เล่าจากประสบการณ์นะก็ รู้สึกมันดีขึ้นตามลำดับนะฮะ ช่วงที่ผ่านมานี้ก็คือผมไปช่วยหลวงพ่อรูปนึงฮะ คือมีคนผิดนัดท่านแถวบ้านนี่แหละครับที่นครสวรรค์เนี่ยฮะ ก็ ท่านก็ มาหาแต่ก็ไม่มีเงินนะก็เลยต้องเดินกลับผมก็เลยอาสาไปส่ง ท่านให้หวยมา476มันออก674อะ <laughs> ผมก็เล่นหวยไม่เป็น <laughs> ก็เกือบถูกเป็นแสนรอบๆนั้น คือเนี่ยผมกล้ายืนยันแล้วเรื่องอภินิหารเรื่องการฝึกจิตเนี่ยเรื่องจิตที่มันเป็นเรื่องลึกลับเนี่ยมันมีจริงๆนะถ้าพระรูปใดรูปหนึ่งที่ฝึกถึงเนี่ยปฏิบัติถึงเนี่ย เขาเรียกว่าอนาสตังคยานครับคือรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าผมก็มึนนะไม่รู้เรื่อง ดันแทนที่จะกลับหน่อย เล่นไม่เป็นนะ ทำไงได้ <laughs> ก็อาสาไปส่งท่านแล้วก็บริจาคเงินไปให้ท่านกลับวัดนะฮะท่านจะถือไม้เท้าอยู่ในตัวจังหวัดนครสวรรค์เลยฮะ วัดอะไรวัดโพหรืออะไรฮะ จำไม่ได้ท่านบอกวัดอยู่แต่ท่านเคยเป็นนักร้องนะผมจำได้ตอนเป็นหนุ่มท่านเป็นนักร้องท่านเอารูปให้ดูอยู่ ถือไม้เท้า <laughs> ท่านจะเรียกไม้เท้ากายสิทธิ์ท่าน แปลกดีฮะเรื่องอภินิหารเรื่องอะไรเงี้ย มันมีจริงๆนะฮะ ขอให้ ผมนี่กล้ายืนยันเลยฮะ กล้ายืนยันมากๆเลยเรื่องพวกนี้ พอดีผมคิดเอ๊ะพระ เรานั่งดูพระสมเด็จฮะใจมันนิ่งฮะก็นึกเอ๊ะพระทุกวันนี้ยังมีอยู่ป่ะพระ ที่แบบมีอภิญญารู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าพระแท้ๆพระดีฮะมีจริงว่ะพอวันต่อมาเจอเลย <laughs> ไม่รู้ว่าท่านแบบ มาโปรดหรือเปล่า แต่ชีวิตผมก็ดีขึ้นตามลำดับนะ ตั้งแต่ทำบุญเริ่มเก็บพระเริ่มฝึกจิตทำบุญทำสังฆทานนะฮะ บริจาคช่วยวัดช่วยเหลือคนยากไร้อะไรเงี้ย โดยหลักๆผมก็จะชอบทำให้วัดนะเพราะว่าคนเป็นทุกข์เป็นบ้าเป็นบอทะเลาะกับผัวกับเมียอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าวัดเข้าวาก็เราก็เหมือนแบบช่วยกันทางอ้อมนะฮะ <laughs> ก็มาหาที่พึ่งกันนะฮะ เครียดครับบางทีคนต่างศาสนาเนี่ยครับเข้ามาแบบ เขาจิตใจไม่สงบขึ้นเลยอ่ะ ถึงแม้เขาจะนับถือพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ หรือฮินดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็ได้แต่อ้อนวอนฮะแต่ว่า มันก็ไม่เกิดผลนะฮะ สู้มาฝึกปฏิบัติ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ครับปรับเปลี่ยนรูปแบบกรรมพฤติกรรมตัวเอง ใจเขานิ่งขึ้นนะจะเกิดจากการฝึกจิตนี่แหละ พวกดาราฮอลลีวูดอะไรก็หันมานับถือกันเยอะเพราะว่ามัน นั่นนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปกับทางเชนทางมหายานนะ ในเรื่อง Star Wars Jedi นั่นคือ พุทธแบบนิกายเซนนะฮะเป็นพุทธมหายานแบบญี่ปุ่นนะจะแบบจีนแบบญี่ปุ่นนะฮะ ก็ไปเขียนเป็นเรื่องราวเป็นนิยายไซไฟขายดิบขายดีฮะ เป็นนิยายพุทธกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งไซไฟฮะ เรื่อง Star Wars เรื่อง Darth Vader เรื่อง Jedi ฮะฝ่ายขาวฝ่ายดำ นั่นแหละฮะ มีจริงๆเรื่องอภินิหารของพระที่ฝึกถึงนะฮะเพราะว่าเราแก้ที่ต้นเหตุฮะไม่ใช่เราไปนั่งอ้อนวอน มันไม่มีประโยชน์อะ <laughs> สู้เราลงมือทำเงี้ยเหมือนเราแบบ อยากได้เงินอยากให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเราไปนั่งอ้อนวอนก็ไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องมาลงมือทำอยู่ดี ก็ลงมือทำสำเร็จมันก็ดีไปถ้าไม่สำเร็จก็ค่อยๆพลิกแพลง ให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ผมเลยเสียดายมากเลยไม่ถูกหวย ว่าจะเล่านานแล้วเรื่องเนี้ย <laughs> ประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วได้มั้ง <laughs> คือ กลัวจะหาว่างมงายหรือว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องพวกนี้มันถ้าไม่เจอตัวเองก็ไม่เชื่อฮะ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันแต่ก็เจอกับตัวเองแล้วช็อกเหมือนกัน พระดีๆในนครสวรรค์ในจังหวัดบ้านเกิดที่ตัวเองอยู่ก็ยังมีอยู่ก็ดีใจฮะ ก็อยากถ้าใคร อยากศึกษาท่านอะไร ก็ช่วยผมไปดูหน่อย <laughs> ว่าท่านคือใครผมก็ลืมชื่อท่านไปแล้วพอดีเปลี่ยนโทรศัพท์ฮะ ข้อมูลหายมาเลย <laughs> ครับวันนี้ก็เอาพระสมเด็จองค์สวยๆเนื้อจัดๆเก่าถึงยุคนะฮะ2406หรืออาจจะมากกว่านั้นฮะ ข้างหลังเป็นอักษรชิงคำว่าชิงนะฮะแปลว่าโชคลาภโชคดีฮะ ของคนที่เยาวราชเขาสร้างฮะเศรษฐีเขาสร้างฮะ ปูนนี่จะสวยเหมือนงาช้างอะโอ้จริงๆอะ ปูนคุณภาพดีฮะ คนรวยสร้างมันต้องดีอยู่แล้ว <laughs> วัตถุดิบดีฮะมาสร้าง ครับวันนี้ แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ